ครับสวัสดีครับนะครับ นี่ ชุดนี้นะครับ กำลังจะเป็นหนุ่มครับนี่ เพิ่งจับกลับมานะครับ จับกลับมาจากบ้านลูกฟาร์มนะครับ นี่ ด่างๆหลายตัวครับ ชุดนี้จะเป็น สายสายแม่จะเป็น แม็กดอกไม้ไฟนะครับบวกแสนชัยนะครับ แล้วก็พ่อจรวดนะครับพ่อเป็นพ่อจรวดนะครับ มันจะมีทั้งหมดสองคอกนะเนี่ยเนี่ยชุดนี้จะเป็นคอกเดียวกันครับนี่นี่ นี่คอกเดียวกันนะ แล้วก็อันนี้ อันนี้อีกแม่นึงครับ นี่ นี่ ไก่ก็เริ่มเข้าเล้านอนแล้วนะครับนี่อันนี้สองตัวพี่น้องครับกำลังเริ่มจะเป็นหนุ่มนะครับ เนี่ยหางกุดๆเพราะว่า กำลังจะระบัดหางนะครับ หางลูกเจี๊ยบออกแล้วก็เดี๋ยวหางแท้กำลังจะขึ้นนะครับ นี่ครับไอ้แดงนะครับไอ้แดงเล็กนะครับ ตัวนี้ฝีมือนะครับชนบนกัดบ่านะครับ ชนครบเครื่องเลยครับตัวนี้นะครับ นี่ เต็มร่างประมาณสักสองโลสี่ได้ครับ ฝนตกน้ำท่วมหมดเลยครับเนี่ยครับเนี่ยเฉอะแฉะหมดเลยนะครับ หน้านี้ก็ อนุบาลลูกไก่ยากครับ ก็จะอนุบาลในซองนะครับในซองตรงนู้นนะฮะตรงนู้นนะครับ เนี่ยที่อนุบาลผมนะ ก็จะมีแค่ไม่กี่ล็อกนะครับเต็มหมดนะครับ ไก่บางส่วนก็เข้าเล้าแล้วนะครับ เข้าเล้านอนนะครับบางส่วนก็ยัง เก็บตกอาหารอยู่ครับ ไอ้แดงจิ๋วครับจิ๋วแต่แจ๋ว ครับนะครับต้นกล้วยก็มาแฝนให้ไก่ จิกกินเวลากลางวันนะครับเพราะว่ากลางวันเนี่ยอากาศร้อนมากนะครับ ให้เขาคลายเครียดนะครับ นี่ นี่ครับไก่เริ่มนอนแล้วครับ ในนี้เป็นสิบนะครับตัวผู้ทั้งนั้นเลยครับ กำลังเริ่มจะเป็นหนุ่มนะครับ นี่ครับอันนี้ต้นที่แล้วนะครับก็จิกกินนะครับ อ่าแห้งหมดเลยครับเนี่ยนะครับจิกกินนะครับ นี่ นี่ครับตัวนี้ป่วยนะครับป่วยนะ แล้วก็ตอนแรก ตอนแรกซึมคอจ่องเลยนะครับ ก็ฉีดยา ฉีดยาไปเข็มหนึ่งก็ รู้สึกว่าฟื้นนะครับ เริ่มหน้าแดงเริ่มหากิน ข้าวกระเพาะ ขึ้นมาเลยครับ ตอนแรกจ่องนะครับจ่องแล้วก็ข้าวปลาไม่กินนะครับ เจอยูคาไปเข็มหนึ่งก็ ฟื้นนะครับ